สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของสองชาติเพื่อนบ้าน ที่บอกเลยว่าอยู่ใกล้กันนิดเดียว แต่ประวัติศาสตร์กับตัวตนนี่คนละเรื่องเลยครับ นั่นก็คือออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ เอาละมาเริ่มการเดินทางสำรวจเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า ลองดูที่แผนที่นี่สิครับ จะเห็นเลยว่าสองประเทศนี้อยู่ใกล้กันมากๆเลยนะ แต่เชื่อไหมว่าไอ้ความแตกต่างทางภูมิศาสตร์แบบสุดขั้วนี่แหละ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเลย ฝั่งหนึ่งเป็นทวีปเก่าแก่ที่แบบโห กว้างใหญ่ไพศาลมากๆ อีกฝั่งหนึ่งเป็นหมู่เกาะที่เกิดจากพลังของภูเขาไฟล้วนๆ ก็น่าคิดนะครับว่าแค่ความแตกต่างทางธรรมชาตินี่ มันจะสร้างความแตกต่างให้คนกับประวัติศาสตร์ของเขาได้ขนาดไหน โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของทุกอย่างกันเลย นั่นก็คือผืนดินนี่เอง เพราะต้องบอกว่าภูมิศาสตร์เนี่ยแหละครับ ที่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่กำหนดชะตาชีวิต และก็เส้นทางประวัติศาสตร์ของทั้งสองชาติแบบจริง ๆ จังๆเลย ดูสิครับ ภาพนี้มันโชว์ความต่างได้ชัดเจนมากจริง ๆ ออสเตรเลียเนี่ยเป็นทวีปที่ทั้งใหญ่ ทั้งแห้งแล้ง พื้นที่ส่วนใหญ่ก็เป็นที่ราบเป็นทะเลทรายไปซะเยอะ แต่พอมองไปที่นิวซีแลนด์ปุ๊บ โอ้โห คนละ feel เลยครับ เป็นหมู่เกาะที่เต็มไปด้วยภูเขาสูงๆ และก็ดินภูเขาไฟที่อุดมสมบูรณ์สุดๆ ซึ่งไอ้ความแตกต่างทางกายภาพแค่นี้นะครับ มันส่งผลไปถึงทุกอย่างเลยจริง ๆ ไม่ว่าจะพืชพันธุ์ สัตว์ป่า หรือแม้แต่วิถีชีวิตของผู้คน และเพื่อให้เห็นภาพว่าออสเตรเลียมันใหญ่ขนาดไหน ลองนึกตามนะครับ 8.5 ล้านตารางกิโลเมตร ใหญ่กว่าประเทศไทยเราประมาณ 16 เท่าเลยนะ แล้วที่สำคัญคือเป็นทวีปที่มีคนอาศัยอยู่แล้วแห้งแล้งที่สุดในโลกด้วย และไอ้พื้นที่ส่วนใหญ่ที่มันเวิ้งว้างกว้างใหญ่เนี่ยแหละครับ ที่เขาเรียกกันว่า Outback นั่นเอง เอาละครับ ทีนี้ก่อนที่เรือจากยุโรปจะเดินทางมาถึง เราลองย้อนเวลากลับไปดูกันหน่อย ว่าใครคือคนกลุ่มแรกที่เรียกดินแดนแถบนี้ว่าบ้านของพวกเขา ถ้าพูดถึงออสเตรเลียนะครับชนพื้นเมืองดั้งเดิมก็คือชาวแอบอริจินีซึ่งพวกเขามีวัฒนธรรม มีสังคมแบบชนเผ่าที่สืบทอดกันมาแบบนานมากจริง ๆ เป็นหมื่นๆปีเลยนะ สร้างเอกลักษณ์ที่เรียกว่าหยั่งรากลึกไปกับผืนแผ่นดินของทวีปนี้เลย ทีนี้พอข้ามฝั่งมาที่นิวซีแลนด์ปุ๊บ เราก็จะเจอกับชาวเมารีครับ ซึ่งเป็นชาวโพลินีเชียนที่ต้องบอกว่าเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามมหาสมุทรมาตั้งรกรากบนเกาะแห่งนี้เลยนะ ซึ่งเรื่องราวการมาถึงของพวกเขานี่แตกต่างจากชาวแอบอริจินีแบบคนละขั้วเลยครับ และไอ้ความแตกต่างตรงนี้นี่แหละที่จะเป็นตัวแปรสำคัญมากๆ ในหน้าประวัติศาสตร์ยุคต่อไป แล้วในที่สุดก็มาถึงยุคที่ชาวยุโรปเดินทางมาถึงครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจุดนี้แหละที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เส้นทางของสองชาตินี้ เริ่มแยกออกจากกันแบบชัดเจนมากๆ เรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันต่างกันยังไง คือเรื่องของออสเตรเลียเนี่ยประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของเขามันเริ่มต้นได้แบบไม่เหมือนใครจริง ๆ ครับ เพราะมันเริ่มจากการเป็นอาณานิคมสำหรับนักโทษ คือหลังจากที่กัปตันเจมส์คุกมาปักธงอ้างสิทธิ์ในนามของอังกฤษไปแล้วเนี่ย พอถึงปี 1788 เรือที่บรรทุกนักโทษชุดแรกก็เดินทางมาถึงที่ซิดนีย์โคฟเลยครับ เพื่อมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในดินแดนที่ไม่มีใครรู้จัก และนี่แหละครับ คือจุดกำเนิดของออสเตรเลียในยุคปัจจุบัน และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย ในขณะที่ออสเตรเลียถูกตั้งขึ้นมาเป็นอาณานิคมนักโทษใช่ไหมครับ นิวซีแลนด์กลับมีจุดเริ่มต้นที่แบบ โอ้โห แตกต่างกันคนละโลกเลย นั่นก็คือสนธิสัญญาไวตังอิครับ มันเป็นข้อตกลงอย่างเป็นทางการเลยนะ ระหว่างจักรวรรดิอังกฤษกับบรรดาหัวหน้าเผ่าเมารี ซึ่งเนื้อหาหลักๆ คือการยอมรับสิทธิ์ในที่ดินของชนพื้นเมือง ซึ่งมันต่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นในออสเตรเลียแบบฟ้ากับเหว่เลย เอาละครับ ทีนี้เราลองขยับมาดูกันต่อ ว่าหลังจากยุคอาณานิคมผ่านไปแล้วเนี่ย ทั้งสองชาติเขาเริ่มสร้างตัวตนทางการเมือง และสังคมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองขึ้นมาได้ยังไง อันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับ รู้หรือเปล่าว่าจริง ๆ แล้วออสเตรเลียเนี่ยถือเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกด้านประชาธิปไตยของโลกเลยนะ คือในปี 1856 พวกเขาเป็นชาติแรกของโลกเลยครับ ที่นำการลงคะแนนลับมาใช้ในการเลือกตั้ง ซึ่งมันคือนวัตกรรมที่เปลี่ยนโลกไปเลย แล้วก็กลายเป็นมาตรฐานสากลที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ แต่เหรียญก็มีสองด้านเสมอครับ ในอีกมุมหนึ่งของประวัติศาสตร์ ก็มีนโยบายที่เป็นที่ถกเถียงกันเยอะมาก นั่นก็คือ White Australia Policy หรือนโยบายออสเตรเลียเพื่อคนขาว พูดง่ายๆ มันคือกฎหมายที่ออกมาเพื่อจำกัดการอพยพของคนที่ไม่ใช่ชาวยุโรปครับ โดยเฉพาะเลยคือผู้อพยพชาวจีนในช่วงยุคตื่นทอง ซึ่งนโยบายเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลของสังคมในยุคนั้นนะครับ แล้วก็ถูกใช้มานานหลายสิบปี ก่อนที่จะถูกยกเลิกไปจริงๆ จังๆ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 และไอ้ประวัติศาสตร์ที่มันต่างกันขนาดนี้เนี่ย มันก็ยังส่งผลมาถึงโครงสร้างการเมืองในปัจจุบันด้วยนะครับ อย่างออสเตรเลียเนี่ยเขาก็จะมีระบบสหพันธรัฐ คือมีการแบ่งอำนาจกันระหว่างรัฐบาลกลางกับรัฐต่างๆ แล้วก็มีรัฐสภาสองสภา แต่พอดูที่นิวซีแลนด์ปุ๊บ คนละแบบเลยครับ คือเป็นรัฐบาลเดียวที่รวมอำนาจไว้ที่ศูนย์กลาง แล้วก็มีรัฐสภาแค่สภาเดียว ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนให้เห็นเส้นทางการสร้างชาติที่แตกต่างกันของสองประเทศนี้ได้ดีเลยทีเดียว มาถึงยุคปัจจุบันกันบ้างดีกว่าครับ เรามาดูกันว่าในฐานะประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย โครงสร้างทางเศรษฐกิจของทั้งสองชาตินี้เป็นยังไงกัน จากตารางนี้จะเห็นภาพรวมเศรษฐกิจได้ชัดเจนเลยครับ ฝั่งออสเตรเลียเนี่ยเขาเป็นเหมือนมหาอำนาจด้านทรัพยากรเลยนะ ทั้งการเลี้ยงสัตว์ใหญ่ๆ อย่างวัวกับแกะ แล้วก็สินค้าเกษตรกับอุตสาหกรรมต่างๆ ส่วนนิวซีแลนด์จะเน้นไปที่ผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพสูง อย่างเช่นนม เนื้อสัตว์ แล้วก็ยังมีไม้กับขนแกะด้วย แต่จุดที่น่าสนใจก็คือทั้งสองประเทศเนี่ยต่างก็ต้องนำเข้าสินค้าประเภทเดียวกันเลย นั่นก็คือเครื่องจักรกับเชื้อเพลิง ซึ่งมันก็จำเป็นมากๆ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของพวกเขานั่นเองครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ มันก็นำมาสู่คำถามที่น่าคิดมากๆ เลยว่า ถึงแม้จะมีจุดเริ่มต้น แล้วก็เส้นทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแบบนี้ แต่ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันๆ เนี่ย ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์จะจับมือกันสร้างอนาคตร่วมกันในฐานะเพื่อนบ้านที่ดีต่อไปได้ยังไง คำตอบของคำถามนี้ก็คงเป็นบทต่อไปของเรื่องราวที่พวกเขายังต้องเขียนขึ้นมาเองครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ